Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตุราย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับหน้าเกม Lucky Neko ผมนะเจ้าเนโกนำโชคครับผมนะเล่นของหน้าค่ายkhun88 khun88ก็ไม่ค่อยได้เล่นสล็อตผู้ชมนะจะไปเล่นไฮโลบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ลองมาจากสล็อตดูหน่อยผู้ชมนะว่ามันจะเอาเรื่องเอาการหรือเปล่า <laughs> ถ้าเอาเรื่องก็ถือว่าโอเคเราไปต่อกันได้ Lucky Neko อ่ะมาลุยกัน ปกติก็จะเล่นช่วงกลางวันเนโกแตกช่วงประมาณ5 โมงอยู่นะ5 โมงเย็นก็ถือว่าพอได้นะ อันนี้ก็ลองมาเล่นช่วงดึกดูหน่อยส่วนมากนะเกมที่มันจะแตกแบบเหมือนบั๊กที่ได้เยอะๆส่วนมากมันจะเป็นช่วงดึกนะลองสังเกตดูไหมที่เราแตกเยอะๆแตกหมื่นแตกอะไรอ่ะส่วนมากจะเป็นช่วงดึก เอาซื้อรอบแรกเป็นยังไงเอ่ยแถว2แถว2แถว2โอ้โห เกือบบันทึงเอาไป นี่ซื้อไป 2,000 กว่า ไหลมาโอ้โห จะได้พอ 1,000 หรือเปล่าวะ คูณรัวๆเลยว่ะ ถ้าคูณไหลแบบนี้แล้วแม่งไม่ค่อยจะแตกนะ คูณด้วยแตกด้วยเพื่อนสวย21มา เต็มหน้าไปสวยงาม500เริ่มสวยเริ่มสวยเริ่มสวยงามเอาแถวแรกว่าไงสวยงามเปียง อย่างน้อยเจ็บไม่เยอะวะ ก้อนโตไปดิคิดว่าจะไม่มีช็อตก้อนโตซะแล้ว อ่ะตีหมุน สี่หมุนสุดท้ายเอาหน่อยนะ เอาหน่อยนะโอ้โหไหลเลย โอ้โหรอบสุดท้ายก็ว้าวไปดูนะ นั่นไง แม่งได้ก้อนโตช็อตเดียวแล้วหายเลย อ่ะได้มา 2,300 ครับผม ก็ถือว่าเจ็บไม่เยอะคุณผู้ชมนะถือว่าได้อยู่ <laughs> มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่ามาเลยเว้ยมาเลยเว้ยตูมไปก่อน320มาเฮ้ย เล่นแบบด้วยความหวาดเสียวคุณผู้ชมนะทุน 4-5,000 ล่อไปเป็นร้อยอะ แต่ <laughs> ถ้าเข้าโบนัสก็หาตึมอะ ตุ๊บเข้าไป240มา10ยังอยู่นิดหน่อยครับผม40จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอ้โห อะไรวะ เฮ้ย10มาแถว2อุ้มไม่ได้ละเห็นมาแต่ไกลละ สองเต็มหน้าแบบนี้โอเค500 <laughs> เอาวะ ตึมตึม150มา200ละวัดใจแม่งเลยถ้าเข้าเข้าหนักถ้าไม่เข้าก็แป๊บเดียวหมดอะ ขอสักดอกเพื่อนขอสักดอก เบาจัด แบบนี้เหลือ300สวยงามอุ้ยหน้ามีคูณเนาะ ไอ้แต่ช็อต 1,400มีคูณแล้วสวยเลย เฮ้ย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 มีคูณแบบนี้สวยเพื่อน 1,040โธ่ไม่ไหลวะเฮ้ยอะไรวะ480ได้สัก10,000ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละท่านผู้ชม10,000ก็ดีใจแล้วแหละ ไหลมาเพื่อนไหลมา ตูม960ครับผม มาอีกไหมมาอีกไหมเอ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ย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 เอาเลยเว้ยเอาเลยเอาเลยคูณมาด้วยสวยงาม1,200จัดไป <laughs> เอาอยู่นะ มา เฮ้ยสวยดอกนี้400มาเฮ้ยดอกนี้สวยไปแถว2จังหวะนี้เรียบร้อยไปอุ้ยน่ามีคูณ แม่งช็อตใหญ่ๆเข้าเสียดายไม่มีตัวคูณผู้ชมนะ น่าเสียดายว่ะ โอ้โหไหลละ <laughs> เริ่มไหลละ ไปแล้วเว้ย400อ่ะเป็นไงเป็นกัน เป็นไงเป็นกัน เป็นไงเป็นกัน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 ดูโอ้ย ตูมสวย1,400ไหลหน่อยเพื่อน สวยงาม1,900มาโอ้โห ยังไม่ big win ยังไม่ big win เราเสพมา โอ้โห มันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่วะ น่ะช็อตแบบนี้น่ามีคูณแม่งไม่มาเฮ้ยช็อตนี้สวย4,800มา ตอนนี้9,700 <laughs> ไปไปมาเกือบหมื่นไปเฮ้ย ไปไปมาเกือบหมื่นอ่ะ9,000เท่าไหร่วะเนี่ย 9,771เอาไม่ให้แม่งถึงหมื่นเลยเป็นไงวะ มันเหลืออยู่นิดเดียวเองเหลืออยู่200กว่า200เท่าไหร่วะ219จะถึงหมื่นละ แต่ใจก็อยากถอยเลยคุณผู้ชมนะ <laughs> ถึงหมื่นไหมถึงหมื่นไหมแต่โหลดเลย 7,000แล้ว 8,000สวยเพื่อนมาไหลหน่อย แถว2ว่าไงมาหน่อย ปังเข้าไปสวยวายจังหวะนี้บันเทิง 2,400เรียบร้อยแตกหมื่น โอ้โหแม่งโคตรเสี่ยงเลยว่ะ โอเคครับผมนะก็แตก10,000ละ 10,700ก็ถอยดีกว่าคุณผู้ชมนะก็ไปครับผมเดี๋ยวมาเจอกันนะครับเนาะสวัสดีครับ